ผมชื่อบาสอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆกับแม่แค่2คน ผมเป็นเด็กดื้อ ไม่ฟังแม่ แม่ทำงานขายกล้วยทอดหน้าโรงเรียน แม่เหนื่อย แต่ผมก็ไม่เคยช่วยแม่เลย เมื่อแม่เรียกใช้งาน ผมก็ทำเมินเฉย จนวันหนึ่ง แม่ได้ประสบอุบัติเหตุ แม่ไม่กลับมาหาผมอีกแล้ว ผมไม่รู้จะทำยังไงต่อ ได้แต่นั่งร้องไห้ จนลุงเข้ามาบอกกับผมว่า
แม่ของบาสได้ทำประกันไว้นะลูก
ประกันชีวิตคืออะไรเหรอครับคุณลุง
ประกันภัยคือการที่เราจ่ายเงินเล็กๆน้อยๆเป็นรายเดือนหรือรายปี เรียกว่าเบี้ยประกัน เพื่อให้บริษัทประกันช่วยดูแลเราเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิด เช่นอุบัติเหตุ เจ็บป่วย รถชน เมื่อเกิดเหตุ บริษัทประกันจะจ่ายเงินช่วยเหลือเรา ตามที่ได้ตกลงกันไว้ในกรมธรรม์ทำให้เราไม่ต้องใช้เงินทั้งหมดเอง ประกันภัยมี2แบบหลักๆ 1. ประกันชีวิต ถ้าเราต้องเจ็บป่วยหนัก พิการหรือจากไปก่อนวัยอันควร ครอบครัวเราจะไม่ลำบาก เพราะจะได้เงินจากประกันไปใช้ต่อ หรือถ้าอยู่ครบตามอายุสัญญา เราก็จะได้เงินก้อนมาใช้ตอนแก่ 2. ประกันวินาศภัย ช่วยดูแลทรัพย์สินและความเสียหาย เช่นรถชน บ้านไฟไหม้ หรือของหายตอนขนส่ง ประกันจะช่วยจ่ายค่าซ่อม หรือค่าชดเชยให้ตามเงื่อนไข ที่เราต้องทำประกันก็เพราะแบบนี้แหละหลาน ชีวิตเราไม่แน่ไม่นอน มีประกันไว้ช่วยให้เราไม่ต้องกังวลมากหากเกิดเหตุร้ายแรง ได้มีกำลังใจใช้ชีวิตต่อไงหลาน
เข้าใจแล้วครับลุง
แม่ทำประกันไว้เพื่อผม ทำให้ผมได้มีเงินไปเรียนต่อ แม้ผมจะดื้อแค่ไหน แม่ก็รักผมไม่เคยเปลี่ยน ผมจะไม่ดื้ออีกแล้ว ประกันของแม่ทำให้ผมมีอนาคต ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเรียน แม่รอดูความสำเร็จของผมด้วยนะครับ รักแม่